สวัสดีครับ พบกับสรุปภาวะตลาดหุ้นไทย ประจำวันพุธที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กันนะครับ วันนี้นะครับ SET Index ก็ปิดตลาดไปที่ หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบจุดสามสาม จุด บวกเพิ่มขึ้นมา ห้าจุดแปดสี่ จุด รวมเพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสามหกเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายวันนี้อยู่ที่ เจ็ดหมื่นสี่พัน ล้านบาทโดยประมาณ โดยแรงซื้อนั้นมาจากหุ้นในกลุ่มค้าปลีก พลังงาน ขนส่ง ธนาคาร และก็กลุ่มอสังหาริมทรัพย์ ส่วนแรงขายนั้นมาจากหุ้นในกลุ่ม ไอ ซี ที และก็กลุ่มการแพทย์ โดยหุ้นที่ปรับขึ้นได้แรงในวันนี้ก็เป็นทางด้านของ MAKRO ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สี่จุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ ก็มีการคาดการณ์กันว่ากำไรในไตรมาสสองปีหกห้านี้จะเติบโตได้ year on year ก็ได้แรงหนุนมาจากธุรกิจ บี ทู บี แล้วก็ธุรกิจ บี ทู ซี ที่ปรับตัวขึ้นมาได้ดีขึ้น ทางด้านของ BEM ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สี่จุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ ก็คาดว่าการฟื้นตัวของปริมาณจราจร และก็จำนวนผู้โดยสาร เอ็ม อาร์ ที นั้นจะมีการเร่งตัวกันมากขึ้นในช่วงของครึ่งปีหลังของปีนี้จากการทยอยปลดล็อกดาวน์ ทางด้านของ คอมเซเว่น ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สองจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่รายงานกำไรไตรมาสหนึ่งปีหกห้านั้นโตได้ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ year on year ขณะที่ทางด้านของอุปสงค์อุปกรณ์ ไอ ที ต่างๆนั้นมีการเติบโตขึ้นมาได้อย่างต่อเนื่อง แล้วก็ยังมีการขยายสาขาใหม่ๆเพิ่มเติมกันขึ้นมาด้วย ทางด้านของสวัสดิ์ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สามจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็คาดว่าผลประกอบการในไตรมาสสองปีหกห้านี้กำไรจะค่อยๆฟื้นตัวขึ้นได้ทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q ซึ่งก็ได้แรงหนุนมาจากสินเชื่อที่เติบโตขึ้น ทางด้านของกันกุล ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สี่จุดเก้าศูนย์เปอร์เซ็นต์ ก็มีข่าวว่าร่วมมือกับทางด้านของ ซี พี เอฟ ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์จากพืชกัญชงเพื่อเพิ่มมูลค่า แล้วก็นอกจากนี้ยังมีการประมูลโรงไฟฟ้าพลังลมเพิ่มเติมขึ้นมาอีกด้วย ทางด้านของ Tasco ราคาหุ้นบวกขึ้นมา หกจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนหนึ่งคาดว่าได้อานิสงส์จากการที่สหรัฐนั้นกำลังเตรียมพิจารณาในการผ่อนปรนมาตรการคว่ำบาตรเวเนซุเอลา ส่วนทางด้านของผู้บริหารนั้นก็คาดว่ายอดขายในไตรมาสสองปีหกห้านี้จะยังคงสดใสแล้วก็ได้รับแรงหนุนมาจากราคายางมะตอยที่ปรับตัวเพิ่มกันขึ้นมา ทางด้านของ ที ที ซี แอล ราคาหุ้นบวกขึ้นมา แปดเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่รายงานงบไตรมาสหนึ่งปีหกห้านั้นพลิกกลับมามีกำไร year on year ซึ่งก็มาจากการโอนกลับค่าเผื่อหนี้ศูนย์ในโครงการ Rock Salt ขณะที่ทางด้านของธุรกิจหลักอื่นๆก็มีการฟื้นตัวกันขึ้นมาได้ ทางด้านของ ซี เค ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สาม จุดเจ็ดศูนย์เปอร์เซ็นต์ หลังจากที่งบไตรมาสหนึ่งปีหกห้านั้นออกมาดีกว่าที่คาดการณ์กันเอาไว้ แล้วก็แนวโน้มผลประกอบการในไตรมาสสองปีหกห้านี้ คาดว่าจะปรับตัวเพิ่มกันขึ้นมาได้ตามความคืบหน้าของงานก่อสร้าง ทางด้านของโรจนะราคาหุ้นบวกขึ้นมา ห้าจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่รายงานกำไรไตรมาสหนึ่งปีหกห้านั้นปรากฏว่าเพิ่มขึ้น เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ year on year โดยทางด้านของ รายได้จากการขายอสังหานั้นเป็นตัวหนุน เช่นเดียวกับทางด้านของรายได้จากไฟฟ้า ซึ่งก็เข้ามาหนุนด้วยเช่นกัน ทางด้านของ พี อาร์ เก้า ราคาหุ้นวันนี้บวกขึ้นมา หกจุดหกสองเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่รายงานกำไรไตรมาสหนึ่งปีหกห้านี้ขึ้นทำสถิติสูงสุดใหม่ นอกจากนี้ก็ยังมีการให้บริการตรวจรักษาโควิด สิบเก้า เข้ามาเป็นเป็นตัวที่ช่วยหนุนงบไตรมาสหนึ่งให้ออกมาเติบโตได้อย่างโดดเด่นอีกด้วย ทางด้านของ ยู วี ราคาหุ้นบวกขึ้นมา สามจุดห้าสองเปอร์เซ็นต์ โดย กำไรในไตรมาสสองของงวดปีบัญชี หกห้า นี้ เติบโตได้แรงถึงกว่า สองร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ year on year ซึ่งก็มาจากการลงทุนในธุรกิจพลังงาน แล้วก็มีการทยอยรับรู้รายได้จากการโอนห้องชุดโครงการ เอนิล สาทร สิบสอง ของ Grand Unity อีกด้วย ทางด้านหุ้นที่ปรับลดลงแรงในวันนี้ก็เป็นทางด้านของ เจ ที เอส ราคาหุ้นติดลบไป ยี่สิบสามจุดสามแปดเปอร์เซ็นต์ ก็หลังจากที่กลับเข้ามาซื้อขายเป็นวันนี้วันแรกหลังจากติด เอส พี ไป แต่ว่าก็ยังคงติด Cash Balance ในระดับ สาม ต่อไปจนถึงวันที่ สอง มิถุนายนนี้ ทางด้านของราม ราคาหุ้นติดลบไป สี่จุดหนึ่งห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นการ Sell on Fact หลังจากที่กำไรไตรมาสหนึ่งปีหกห้านี้โตได้ หนึ่งร้อยแปดเปอร์เซ็นต์ year on year ก็ได้แรงหนุนมาจากรายได้ค่ารักษาพยาบาล แล้วก็ส่วนแบ่งเงินลงทุนที่เพิ่มมากขึ้น ทางด้านของโมโน ราคาหุ้นติดลบไป ห้าจุดศูนย์สี่เปอร์เซ็นต์ ซึ่งก็เลยทำให้ทางด้านของกำไรไตรมาสหนึ่งปีหกห้านี้ลดลงไปกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ year on year ส่วนทางด้านของ ที โอ เอ ราคาหุ้นติดลบไป สี่จุดสี่หกเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่รายงานกำไรไตรมาสหนึ่งปีหกห้านั้น ลดลงไป สี่สิบเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ Grand Unity วันนี้ราคาหุ้นติดลบไป สี่เปอร์เซ็นต์ หลังจากที่มีการซื้อหุ้นเพิ่มทุนอีกกว่า ห้าสิบสองจุดเก้า ล้านหุ้น ซึ่งหุ้นเพิ่มทุนต่างๆเหล่านี้ก็มาซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป และนี่ก็คือสรุปภาวะตลาดหุ้นไทยประจำวันนี้ พบกันใหม่ในวันถัดไป สวัสดีครับ